สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เครื่องเสียงทุกท่านครับ วันนี้ร้านแม็กนัมซาวด์นะครับมีสินค้านะครับเข้ามานะครับนำเสนอพี่น้องนะครับ ทางร้านของเรารับซื้อแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงนะครับผมรับซื้อถึงที่นะครับ พี่น้องท่านใดต้องการจะขายนะครับติดต่อเข้ามานะครับผม วันนี้เอาสั้นๆนะครับ ราคามือสองราคาเข้าพรรษานะครับวันนี้นะครับ ตู้เบส15 นิ้วนะครับเทอร์โบ15 นิ้วนะครับ สวยๆเลยนะครับมีเข้ามา2ใบนะครับเทอร์โบ15 นิ้วนะครับค่ายนี้เลยนะครับ พี่น้องครับ นะครับ สภาพสวยๆนะครับเป็นฝาหลังนะครับฝาหลังนะครับตู้พร้อมดอกนะครับพร้อมดอกเลยนะครับ ฝาเปิดด้านหลังนะครับ15 นิ้วเทอร์โบนะครับ พร้อมดอกเดิมๆนะครับใบละ 2,100 บาทนะครับใบละ 2,100 บาทนะครับ ที่ตู้เสียงกลางนะครับจะเป็นคอลัมน์6นิ้วนะครับคอลัมน์6นิ้วนะครับค่ายนี้เลยนะครับค่ายเดียวกันนะครับ ตู้สวยๆนะครับดอกเดิมๆสวยๆนะครับพี่น้องนะครับ ผมเปิดข้างในให้ดูนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตู้สวยๆนะครับ เสียงกลาง3ใบนะครับแล้วก็ แหลม1ใบนะครับผม ด้านหลังนะครับ มีสเปคคอนให้เสียบเรียบร้อยนะครับ ใบละนะครับใบละ 1,100 บาทนะครับใบละ 1,100 บาทนะครับ ต่อมาจะเป็น power mix นะครับ power mix นะครับนี่ power mix ของ ค่ายนี้เลยนะครับผม Pro Plus นะครับ Pro Plus นะครับ นะครับ power mix ตัวนี้นะครับมีเอฟเฟกนะครับมี equalizer ให้นะครับ มีเอฟเฟกมี equalizer นะครับ4ช่องนะครับ4ช่องนะครับร้องคาราโอเกะในบ้านได้สบายๆนะครับผมนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องนะครับให้ต่อ สเปคคอนลำโพงนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่น้องครับ นะครับ ย้อนแสงนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมหันให้ดูนะครับ นะครับนี่ มีช่องเสียบสเปคคอนลำโพงให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับ power mix ตัวนี้นะครับผมนะครับกำลังวัตต์น่าจะประมาณ ไม่มีแจ้งไว้นะครับกำลังวัตต์ไม่มีแจ้งเลยนะครับผม ต้อง ไม่แน่ใจนะครับกำลังวัตต์ตัวนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับพี่น้องครับก็สามารถไป search หาใน Google ได้นะครับกำลังวัตต์ของมันนะครับ รุ่นนี้นะครับ Pro Plus นะครับ ตัวนี้ Power Mix นะครับ 2,100 บาทนะครับ 2,100 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับงานช่างนะครับขอเป็นงานช่างนะครับ C 2002นะครับของ NPE นะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องติดนะครับ ดังข้างเดียวนะครับพี่น้องครับดังข้างเดียวนะครับ งานข้างในนะครับอุปกรณ์ ชุดภาคจ่ายไฟในหม้อแปลงอะไรยังเดิมอยู่นะครับยังเดิมอยู่นะครับ แต่ว่านะครับ เหมือนจะมีการซ่อมเข้ามานะครับ ผมตีเป็นงานช่างเลยนะครับเพราะว่าดังแค่ข้างเดียวนะครับดังข้างเดียวนะครับ ตีเป็นงานช่างไปเลยงานซ่อมนะครับ แท่นละ 4,000 บาทนะครับตัวนี้ 4,000 บาทนะครับคุ้มนะครับพี่น้องครับเอาได้ชุดภาคจ่ายไฟก็คุ้มแล้วนะครับผมนะครับดังข้างเดียวนะครับ ภายในมีการซ่อมแซมมานะครับผมนะครับ สภาพก็ยังโอเคยัง โอเคอยู่นะครับผมนะครับดังข้างเดียว ตีเป็นงานซ่อมไปเลยนะครับ C 2002นะครับ NPE นะครับ 4,000 บาทถ้วนนะครับ 4,000 บาทถ้วนนะครับ ต่อมาเป็นตู้ 15 นิ้ว AJ นะครับ PS นะครับของ AJ นะครับ ดอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับนะครับ AJ สวยๆนะครับ 15 นิ้วนะครับ งานบริษัทเนียนๆนะครับสวยๆ เสียงดีนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ PS 15นะครับ IV นะครับของ AJ นะครับผม ดอกเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ ตู้ชุดนี้นะครับใบละ 4,500 บาทนะครับใบละ 4,500 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมนะครับ ต่อมาเป็น rack compact นะครับ rack compact นะครับ ขนาด 2U นะครับพี่น้องครับนี่สภาพสวยๆนะครับ rack มีเนียม compact นะครับ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับขนาด 2U นะครับ 2U นะครับลึก 19 นิ้วนะครับลึก 19 นิ้วนะครับไม่รวมฝานะครับความลึกนะครับ ตัว rack ลึก 19 นิ้วนะครับรวมฝาไปก็จะเกินไปเกิน 19 นะครับ นะครับผมนะครับ มาดูชุดเครื่องปรุงนะครับชุดเครื่องปรุง เมกาเทคนะครับตัวนี้เป็น mid high นะครับ 1,450 บาทนะครับยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับเจ้าของซื้อมายังใหม่กริบเลยนะครับ 1,450 บาทนะครับปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟนะครับ 1,000 บาทนะครับ ครอสซาเบสนะครับสวยๆนะครับหน้าขาวๆนะครับ 1,000 บาท 1,000 บาทนะครับ3ทางนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็EQ ซาเบสนะครับซาเบสนะครับ สไลด์ยาวนะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาทนะครับ ต่อมานะครับ Modify นะครับ Modify นะครับรุ่น 1,200 นะครับ PXS 1,200 นะครับเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับ Modify 3,600 นะครับ VZ นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ Music Sound นะครับ Music Sound นะครับ รุ่น HT 1800นะครับอ่ะ คลิปนี้ลดราคาไปเลยนะครับ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทนะครับเครื่องเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ 7,500 บาทนะครับ สาวก FA นะครับโอ้สภาพสวยกริบเลยนะครับเหมือนได้ของใหม่นะครับ อันนี้รุ่น Evo นะครับ D4XT Evo นะครับรุ่นนี้นะครับ18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทนะครับแล้วก็ตัวบนนะครับ D4XT นะครับ รุ่นนี้นะครับสเปคก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่ารุ่นใหม่รุ่นเก่านี่แหละครับตัวนี้ก็เป็น ตูดจะเป็น XLR แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ 15,900 บาทนะครับ 15,900 บาทนะครับ มาดูแอมตัวเล็กเนาะนะครับตัวเล็กเล็กน้อยสเปคแรงๆนะครับ ตัวเล็กสเปคแรงๆนะครับ TDK DX18 นะครับเครื่องเดิมๆสวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับพร้อมกล่องนะครับนี่กล่องนะครับกล่องเดิมยังอยู่นะครับ 15,900 บาทนะครับ 15,900 บาทนะครับแล้วก็แท่นล่าง2แท่นนะครับจะเป็น D Acoustic นะครับ D Acoustic รุ่น DT 8000S นะครับ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับผม ตัวล่างนะครับตัวล่างนะครับ ตัวล่างนะครับรุ่น MG2 นะครับ 1300D นะครับของ Microtech นะครับ ตัวนี้นะครับ 8,500 บาทนะครับตัวละ 8,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เอา มิกยามาฮ่านะครับยามาฮ่านะครับ ของแท้ยามาฮ่าแท้นะครับตัวนี้นะครับผมใช้งานได้ทุกช่องนะครับปกติทุกช่องนะครับก็จะมี ฝา volume มันหายนะครับ 2-3 ตัวนะครับ ฝาครอบหาย 2-3 ตัวนะครับ ตัวนี้ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับพี่น้องท่านใด สนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามเข้ามาหลังไมค์นะครับผมติดต่อเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดี ครับ